ตรวจกลุ่มสีทั้งที่ของเรานี่ร้อนกว่าเพื่อน
กลุ่มหนึ่งนะ
จ้า
ดูรายชื่อหน่อย กลุ่มหนึ่งมีอะไรบ้างอธิบาย
มีคณะกรรมการทักทาย
ไหนกรรมการนะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโออยู่
มา
มีอะไรอธิบายเลย
อธิบายเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว
มีอะไรบ้าง
มีต้มยำปลา
ขาวใส่ค่ะแต่เราไม่ใส่มากค่ะเราไม่ใส่มากใส่ความหวาน
ได้เลยครับ
ถั่วงอกผัดเต้าหู้
เมื่อกี้เห็นซ้อมนำเสนอกันแล้วนี่
เต้าหู้ถั่วงอกนี่มีโปรตีนนะคะส่วนแครอทก็มีวิตามินซีวิตามินเอบำรุงสายตาเหมาะสำหรับคนเป็นโรคหัวใจและไขมันในหลอดเลือดเพราะเราไม่ใส่น้ำมันเลย แล้วก็ไม่ใช้เกลือใส่ ซีอิ๊วดำตราเด็กสมบูรณ์นิดหน่อยแล้วก็ซอสเห็ดหอมนิดหน่อย ส่วนอันนี้ปลานึ่งขิงนะคะสารพัดผักค่ะ สำหรับคนเป็นโรคหัวใจโดยเฉพาะเลยไม่มีไขมันแล้วก็ไม่เค็มนะคะ ขิงก็คนเป็นโรคหัวใจนี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
แมงวันมาจากไหนจะทำให้เราตัวบวมมีหายใจในหอบปัสสาวะออกน้อยลงมันก็จะทำให้มีปัญหาต่อไตตามมาเพราะฉะนั้นก็คือ
อร่อยไหมก็คืออร่อยเลย
อร่อยอร่อย
แต่ว่าพอเรามามองในเรื่องของบำบัดโรคเนี่ยมันต้องให้ลดเค็มลงมาอีกนิดนึงเพราะเราต้องการบำบัดนะครับนะอันนี้นิดนึง
คือถ้าเหมือนหนูชิมอะหนูว่าอร่อย
อ่า
อร่อยเลยแต่ว่าพอเป็นโรคกันมันจะไม่ได้ไงแต่ว่าเราชิมมันเราว่าอร่อยรสชาติแบบนี้เราทานอยู่แล้วที่บ้านนั้น
ครับ พี่ตุ๋ยเอาน้ำแตงโมต้องใส่ไหม
ไม่มีน้ำเชื่อมลอง
นี่มีด้วยนี่
อันนี้ดอกไม้
ดอกไม้
อันนี้ดอกไม้
นี่คือน้ำแตงโมปั่นล้วนๆเลยนะครับ
โอเคโอเคน้ำแตงโมปั่นนี่ได้เลย
ค่ะ
โอเคได้เลย
เอาล้วนๆเลยค่ะแตงโมปั่น
เยี่ยม ไปบวกเพิ่มของน้ำแตงโม
นี่น้ำแตงโมนะ
ขอเพิ่มน้ำแตงโมเราใส่
ตกลงเสมอภาพตกลงที่หนึ่งหมด
อ้าว ตบมือตบมือตบมือ
เย้ ตกลง
นำเสนอได้เลยครับ
เอ๊ะ
ค่ะเปิดแต่เนื้อแบบ
กลุ่มสาม
กลุ่ม
โรคอะไรครับ
โรคความดันโลหิตสูงค่ะ
ครับ
ความดันโลหิตสูง
ความดันโลหิตสูงเนี่ยเราต้องลดอะไรบ้างทานอะไรบ้างครับ
ลดความเค็มค่ะ
ครับ
ลดมันเค็ม
ครับ
รสจัดไม่ค่ะ รสจัดจัดไม่ ค่ะ
นำเสนอเลยครับของเรามีอาหารครบห้าหมู่ไหม
ของเรามีแกงจืดมีผักกาดขาวมีสลัด
อันนี้มะระลวกแล้วเหรอครับ
ลวกแล้วค่ะลวกแล้ว
อันนี้ไม่ใช่กะปิระนองใช่ไหมคะ
ระวังแมลงวัน อันนี้แถม
ถ้าแถมไม่ได้แถมถ้ามาอยู่ในขึ้นโต๊ะแล้ว
อ๋อไม่แถมค่ะไม่แถม
ไม่แถมแล้ว
โอเคไม่แถมโอเค
อันนี้ไม่แถม แถมอะไร ไม่
แถมแมลงวันเนี่ย
แมลงวันไม่ต้องเอา แต่ว่า
เป็นลองชิมน้ำพริกดูสิน้อง แกงจืดก็โอเครสชาติ ได้กลมกล่อมผัดแต่ว่าคิดว่าเรามองไม่เห็นน้ำพริกก็แล้วกันนะ
ครับ
เพราะว่าเมนูที่เสนอมา
ได้
สองอย่าง สองอย่างก็คือเอาแค่ว่ามองไม่เห็นน้ำพริกก็แล้วกันเนาะ
เพราะว่าน้ำพริกนี่คือมันเหม็นจืดมีแต่จืดๆเลยเอาน้ำพริกมาหน่อย
ใช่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  เอา
เพิ่มรสชาติอาหารค่ะ
คิดว่ามองไม่เห็น
จ้าแล้วมองไม่เห็น
แต่ว่าสองอย่างนี้ ก็ ครบห้าหมู่เนาะ
ค่ะใส่
ใส่
บ้านจะได้ไหมคะ
ซีอิ๊ว
จะใส่
ฝาเขียวก็ได้
ไม่เราได้เอาไปเป็นเมนูก็มี
ซีอิ๊วฝาเขียว
ค่ะ
ถ้าชอบใส่ถุงให้ได้นะคะ
นะ
สิ้นไปทุกอย่าง เพราะใช้ชีวิต
ไอ้นั่นมันเค้กไม่ใช่เค้กฝรั่ง
สร้างความ
อันนี้น่าจะแช่น้ำเกลือนานไปหน่อย
แช่แล้วค่ะ
เกลือเลย
ไม่งั้นมันดำค่ะ
แช่แช่
อันนั้นมันแดง
แต่ก็ได้กลิ่นเค็มอ่ะ
แช่นานไปหรือว่าใส่เยอะเกลือเยอะไปมากลองชิมดูได้ครับ
ใครจำมาที่ผลไม้
นะเค็มเยอะไปนะ
ไม่ได้ล้างออกไม่ได้ล้างออก
ถ้าเกิดว่า อ่า
ไม่ได้ล้างออก
มันจะมี
หั่นเลยไม่ได้ล้างออก
อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าในผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเราไม่แนะนำให้แช่เกลือ
ไม่
แต่ว่าเราจะแนะนำให้แช่มะนาว
ล้างน้ำเกลือ
มะนาวได้มะนาวคุณใส่ไปเลยเพราะว่ามะนาวเนี่ยจะ
ตอนล้างนั้น ตอนหั่นนั้นก็ไม่ได้ล้างออก
ไม่ต่อโรคนะครับ
ตายตอนจบเลยนะเนี่ยมาตายตอนจบตอนแรกว่าจะไม่ชิมผลไม้แล้วก็เอาผลไม้ล้างปากแต่คิดไม่ถึงว่าผลไม้จะเค็ม
โอ้แล้ว
ไม่ได้
แม่
ไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้ล้างออกไอ้ตอนหั่นนั้น
นี่คนหยิบ
ก็ไม่รู้
ก็ทำไม่รู้
อะไรความคิดเห็นไม่บอกมันก็ต้องล้างออก
ตอนแล้วความ แค่บอกก็ไม่รู้
แต่ปกติก็ใส่เกลือนะคะ
อย่าแช่เลยนะ
อย่างไอ้เนี่ยมะละกอถ้าโรยไม่ใช่ไม่ใช่ในตอนจบไม่ใช่
ตอนแรกว่าจะไม่ชิมผลไม้นะเพราะว่าผ่านมาหลายโต๊ะไม่ชิมผลไม้เลย
ใช่ไหม
อร่อยตอนจบ
แต่มาชิมโต๊ะนี้ ไม่น่าเลยอ่ะ
ไม่น่าเลย
นี่คือถ้าไม่ชิมผลไม้นี่คือเรียบร้อยแล้ว เสียดายจัง
ผลไม้แถมซะเลย
แถม
ผลไม้แถมได้เลย
คิดว่าแถมซะเลย
เอามะละกอกับแตงโมไอแอปเปิ้ลเอาออก โอเคโอเค
ค่ะ
ได้อยู่เพราะว่า คือเข้าใจว่าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมีประสบการณ์อะไรมาเยอะบางทีคือพอได้รับการเรียนรู้หรือว่าได้รับ
ใช่
การเสริมแรงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าจะไม่ค่อยทำมันจะไม่ค่อยยอมรับ
คือคนที่ใส่เกลือนั่นคือคนที่ไม่เป็นความดันค่ะ
อ๋อ
เขากินปกติค่ะ
อย่างนั้น
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะกินแบบนี้บ่อยๆเป็นแน่นอนครับ
ใช่แต่
ไม่บ่อยค่ะไม่บ่อยเลย
เพราะมันจะเข้มข้น
ใช่
ไม่ใช่แต่เค็มจริงแต่เค็มแต่เค็ม
ไม่แต่ว่าถ้ากินที่บ้านนั่นนะ
เราคือเรา บอก
คือเราไม่ได้ใส่เกลือพอมากลัวตรงนี้เขากลัวจะดำ
ไม่ได้ใส่เกลือ
กลัวจะดำล้างเกลือ
แต่ที่บ้านนี้ล้างเสร็จปอกและกิน
โอเค ให้คะแนนความพิเศษในเรื่องของมีการ
เองค่ะไม่ได้ไปซื้อไข่ขาวแยกไข่ขาวไข่แดงเอง
แต่ว่าถ้าเกิดให้ดีกว่านี้อีกอ่ะผมจะแนะนำว่าจะเปลี่ยนจากกุ้งเนี่ยเป็นปลา นะเพราะไอ้กุ้งเนี่ยมันจะมีพวกคอเลสเตอรอลสูงแต่ว่าในปลาเนี่ยมันก็มีโปรตีนแล้วมันก็มีไขมันตัวโอเมก้าจากปลาด้วยมีไขมันนะครับเป็นไขมันตัวดีนะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรถือว่า ว่าได้อยู่ก็คือสลับทานกันบ้าง อะไรครับ
แสดงมาชิม
มันได้กลิ่น
นี่แกงส้มเป็นไงบ้าง ก็ จะมีผักอีกไหมคะ
เครื่องแกงทำเองไหมครับ
เครื่องแกงทำเองค่ะ
ไม่ใส่กะปิ
คือว่าค่ะ จะไม่มีเกลือไม่มีกะปิค่ะ มีเปรี้ยวใส่มะม่วงด้วยมะม่วงนิดหน่อย
ในแกงส้มใส่เกลือสักหน่อยไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่เลยค่ะ ไม่ใส่เลย อันนี้มะละกอจะได้แคลเซียม แคลเซียมจะได้จากมะละกอค่ะเน้นเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ผักที่เราซื้อมาทุกอย่างเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเราก็จะเอามาผัดโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใหม่มาค่ะ นี่จะมีดอกกระจ
ดีมาก
ไม่ค่อยมีขายนะหาไม่ค่อยเจอ
มีอยู่นะคะ
อันนี้ทำให้อร่อยกว่านี้ได้
ค่ะ
เฉยไงครับ
เอารสชาติ
เอาน้ำกระดูกมาแทนเป็นน้ำแกง
ใช่ใช่เป็นน้ำ
จะใส่ขนอก็ไม่ได้
โอ้ยขนอนี้ไม่ได้เลย
ขนมไม่ได้ความหมายของกระดูกที่เขาเรียกว่ากระดูกที่เขาเอามาต้มเป็นน้ำซุปแต่ว่าสามารถเพิ่มขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะครับ
เพราะว่าจริงๆอาหารโรคไตทำยากนะ
นี่เพิ่งทำครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
เพราะว่า เรามีข้อจำกัดหลายอย่าง
ไม่เคยทำเลย
เพราะว่าเค็มก็ไม่ได้
ออกมาอย่างนี้ก็ดีใจแล้วเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
ต้องระวังเรื่องผักใช่ผักก็ต้องระวัง
ค่ะค่ะ
เขาให้คอนเซ็ปต์มาทำยากมากโรคไตเนี่ย
ไม่อะไร
เรากินเค็มเรากินเค็มไม่ใช่ไหมนะ
เรื่องสุขภาพนึกถึง
แล้วน้ำต้มปลาได้ไหมคะ
อะไรครับ
ต้มปลาเอาน้ำ
ได้ แต่ว่าต้องเป็นปลาที่ว่ามันไม่มีมันเยอะนะ
เพราะว่าปลามันจะมันเยอะไง
ใช่
อันนี้มีความเปรี้ยวจากได้จากมะม่วงกับมะขาม
อ๋อเป็นแกงส้มมะม่วง
แต่ว่าออกมะม่วงจริง
ความเปรี้ยวอ่ะมะม่วงกับมะขาม
เพราะจริงๆเหมือนที่น้องเต้นแนะนำว่าถ้าเราใช้น้ำต้มกระดูกกันไปทำอย่างอื่นก็ได้อีกนะเช่นไปทำในแกงจืด
มาใส่ในผัด
ไปทำใส่ในก็คืออย่างนั้นก็คือลดเรื่องเครื่องปรุงรสไปแล้วก็มันไม่เค็ม
ถ้าบอกก่อนเราก็ให้ตามนั้นเลย
ถ้าบอกหมดก็อาจารย์ไม่มีอะไรให้ขายของสิคะ
ไม่เอา
อันนี้กะปิก็ไม่ใส่เลยใช่ไหมครับ
ใส่เลย
ไอ้นี้ตอนแรกจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนี่ถ้าใส่ได้ไหม
ใส่ได้ครับแต่นิดเดียว แต่ว่าถ้าเป็นรสชาติของไทยเนี่ยจะเป็นแบบนี้จะดีกว่า
ไม่กล้าใส่
เขาถ่ายรูปอยู่ ตอนนี้ไปรับได้เลยครับ
ไม่ถามไว้ก่อน
ถ้าหม่ำตรงนั้นเดี๋ยว ท่านกิน
น้ำผลไม้
ข้าวกล่องไม่หมด
แต่ทุกอย่างมันจะธรรมชาติเลย
หมดแล้ว
ใช่ใช่ธรรมชาติ
เชิญเลยครับเชิญเชิญข้าวกล่อง
คือจะปั่น
อาจารย์ใส่
มีอะไรบ้างครับ
ที่ปั่นหลักก็คือไอ้แก้วมังกร แล้วก็แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลนี่ปอกเปลือกนะ
ไม่รู้น้ำพริก
แอปเปิ้ลแดงปอกเปลือก
ผิดเหลือเกินเผอิญผมทานเผ็ดไม่ได้
อ้าว
ก็ทานมาเหมาเองเพราะว่า
อร่อยแต่
แล้วก็น้ำ
เล็กน้อย
แต่
ดีอ่ะ
ได้
หอมอะไรอ่ะโหระพา
เพราะว่า
อีกหน่อยไหมคะ
รอบหลังนี่กะว่าจะปั่น
ไอ้สูตรนี้ตอนที่งานมหกรรมได้ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่
ไม่ของพิเศษ
สูตรเดียว
คุณบัวแม่เข้ากล่องยังจะกินโอ้นี่แกกินข้าวกล่องอยู่แล้วกล่องพลาสติก
ตอนงานมหกรรมนะพี่เดินเวียนไปชิมทุกวันเลยวันหนึ่งหลายรอบ
ถ้าสูตรชีวาสุขก็จะสูตรพี่กับพี่เกดเพราะว่าเราจะไม่ใส่เกลือ
ถ้าหาก
เกลืออย่างเดียวจะไม่ใส่เลย
ทานข้าวเสร็จแล้ว
ไปอบรมมาไง
จะทานกาแฟก็เชิญนะครับ
ไม่ใส่
เรามีกาแฟเป็นอาหารว่างสำหรับเมื่อเช้า
สักหน่อยไหมคะอันนี้
แต่นักเรียนส่วนมากสนใจ
อันนี้คนละนั่นกันนะ
อันนี้คนละอันนะคะ
คนละโถกันไอ้นี่คือให้เพื่อนเพื่อนกิน
อ๋อ
เชิญเลย
อันนี้น้ำ
เชิญเลย
ใส่แอปเปิ้ลไอใส่สับปะรดเยอะ
รสเยอะไม่ได้นะอันนี้
ไม่อันนี้
อ๋ออันนี้ไม่ได้ส่ง
อันนี้
กินกันเองกินกันเองอันนี้กินกันเอง
สามโถแล้วค่ะ
รุ่นนี้คุณกัลยา
ไอ้ที่ส่ง
ถ้าถามจริงนะชอบอันนี้
สามโถแล้วค่ะ
ผ่านมา
อันนี้มันมีความละมุน
ใช่ใช่อันนี้มันจะมีแบบมันจะมีกลิ่น
มีกลิ่นมีความหอม
ใช่มีแค่มีกลิ่นมีหอม
ใส่คือใส่นิดหน่อย
อันนี้จะใส่น้ำผึ้งหน่อยนึง
ตากล้องคะ
ขอบคุณมากครับ
ถือในผมร้องเพลงนี่งานเลิก
พี่แก้วที่สาม
พี่เอกสิทธิ์มีกาแฟนะ
ยากจัง
เด็กหญิงราตรีมีข้าวคลุกกะปิ
มากเลยค่ะอาจารย์
ตั้งใจทำมาก
ตื่นมาตี 3ต้องมาดูตื่นมาตี 3ต้องมาดูอีกว่า
นอนไม่หลับมา3 วันแล้วค่ะ
ซื้ออะไรบ้าง
ลองผิดลองถูก3 วันแล้ว
ค่ะก็จะเน้นเรื่องสุขภาพนะคะจะไม่มีของคาว
ผลไม้
ค่ะ
ตอนนี้เพื่อเป็นการย่อยอาหาร เชเนียมพันเปิดเพลง
ตรงไหนไขมันในกุ้ง
มีไขมันสองส่วนก็คือจากน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้
อันนี้ใส่น้ำมันข้าวนิดนึง
น้ำมันลำข้าว
ค่ะลำข้าวแต่ว่าไม่เน้นมันนะคะ
ตาม
ค่ะ
เขาเป็นไม่ได้ที่มาก
มีความท้าทาย
ครับมีความท้าทายถ้าถามเนาะส่วนยากสุดแล้ว
ใช่ใช่แล้วเขาทำมาแบบว่าก
ลุ่มนี้ตั้งใจสุดนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับตื่นตี 3ต้องมาเตรียมของ
กลัวกังวล
ว่าจะลืมอะไรอะไร
ที่จุดแตกแต่ว่าอันเนี้ย
โอ้ยน้ำใส่แดงเอาไว้ทานกันเอง
ใคร
อ้าวตบมือให้กับกลุ่มตัวเองนะเร็ว
ใครได้10บ้างนี่
จะไม่ให้โซเดียมในร่างกายของเราด้วยนะครับอันนี้เป็นยกตัวอย่างให้นะครับ ทีแรกว่าจะไม่ชิมแล้วแหละผลไม้ก็น่าจะเหมือนกันนะแต่ว่าเอะใจนิดนึงนะครับก็เลยชิมนะครับตอนนี้พร้อมแล้วยังครับกับการประกาศคะแนน มาตบมือ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง โอเคนะครับตอนนี้เต้นขอประกาศคะแนนเลยนะครับ สำหรับคะแนนการประกวดอาหาร การประกวดอาหาร NCD นะครับสำหรับผู้ป่วยบำบัดโรคนะครับกลุ่มที่ได้คะแนนชนะเลิศนะครับเพราะเรามีรางวัลเดียวนะครับ กลุ่มที่ชนะเลิศนะครับได้คะแนน143คะแนน นะครับ143นะครับเต็ม150นะครับ เต็ม150นะครับมี กลุ่มที่ได้143ได้แก่กลุ่ม โรค ไตครับขอแสดงความยินดีกับกลุ่มโรคไตด้วยนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ นะครับ <laughs> ในส่วนของ กลุ่มที่2ที่3ที่4นี่ขออนุญาตไม่ประกาศนะครับ เดียวนะครับไม่เยอะนะครับ
โรคไต
ครับในการนี้ขอเรียนเชิญนะครับพี่ป้อมนะครับคุณอาบทิพย์เพชรสกุลนะครับหัวหน้าศูนย์บริการสาหาดใหญ่ชีวสุขนะครับมอบรางวัลให้กับชมรมสมาชิกด้วยครับ ขอเรียนเชิญหัวหน้ากลุ่มด้วยครับ
หัวหน้ากลุ่มไปเลย
รวยเหรอ